เคยได้ยินเรื่องกับดัก passion ไหมครับ มันคืออะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะครับ passion นะครับ ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ แต่แน่นอนนะครับ หลายๆคนก็ไปติดกับดักของคำว่า passion คือต้องมีความหลงใหลในสิ่งสิ่งนั้น เราถึงจะทำมันออกมาได้ดี ถ้ามันไม่มีมันทำได้ไม่ดีแน่ๆเลยนะครับ เพราะบางทีเราไปยึดติดกับสมการนี้ครับ ต้องหา passion ก่อน แล้วค่อยลงแรงทำ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ผมว่าสมการนี้จริงๆแล้วก็ก็จริงนะ แต่ครับ บางทีเรายึดติดกับสมการนี้มากไปครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เราจะหา passion ในสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ ถ้าคุณมี passion คุณสำเร็จในงานนั้นได้ แน่ๆ อาจจะเป็นสารตั้งต้นหนึ่งที่ดีนะครับ แต่ผมว่าวันนี้เราลองกลับสมการนี้ดูครับ เป็นแบบนี้ครับ คราวนี้เราลองตั้งโจทย์ใหม่นะครับ คุณลองตั้งต้นนะครับ ด้วยสิ่งที่คุณต้องการก่อนครับ ปลายทางที่คุณต้องการก่อนครับ แล้วหาเครื่องมือที่ให้ปลายทางที่เราต้องการนะครับ แล้วลองทำมันดูครับ แล้วเราค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะพบสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราหลงใหลในงานที่เราทำก็ได้นะครับ แค่กลับสมการนี้นะครับ บางทีงานที่ชอบอาจจะไม่ให้ปลายทางที่ใช่นะครับ งั้นเราลองเลือกงานที่ให้ปลายทางที่ใช่ก่อน แล้วหาสิ่งที่รักสิ่งที่เราชอบในงานที่เราทำ ผมว่าแบบนี้ง่ายกว่า และได้ปลายทางที่คุณต้องการด้วยนะครับ ลองแชร์ไอเดียกันดูนะครับ คิดเห็นแตกต่างได้นะครับ ลองแชร์กันมาดูนะ แล้วติดตามกันด้วยนะครับ